กลับมาติดตามคนคนโลกกันอีกเช่นเคยนะครับ5การค้นพบทางโบราณนคดีอันน่าทึ่งที่อาจเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติขอบคุณข้อมูลจาก Fact or f i จาก Blogdit.com ครับในรอบหลายปีที่ผ่านมานักสำรวจและนักโบราณนคดีได้ค้นพบซากฟอสซิลจำนวนมากโดยพวกเขาได้พบกับเบาะแสและหลักฐานที่น่าสนใจมากมาย ซึ่งข้อมูลหลายๆอย่างที่พวกเขาได้รับนั้นเรียกได้ว่ามันสามารถเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติได้เลยทีเดียวส่วนจะมีเรื่องใดนั้นมาติดตามดูกันเลยครับเรื่องที่1ผู้มาเยือนอเมริกายุคดึกดำบันในปีคศ .2016 นักวิจัยได้ทำการตรวจสอบบริรเวณที่มีการค้นพบซากฟอสซิลของช้างมาสโตดอนที่ได้ค้นพบที่ซานดิเอโกเมื่อปีคศ .1993 และพวกเขาได้พบกับผลลัพธ์ที่น่าตกใจเมื่อฟอสซิลช้างมาสตโตดอนที่ถูกค้นพบมีเศษซากเครื่องไม้เครื่องมือที่สกัดมาจากหินซึ่งบ่งบอกถึงกิจกรรมของมนุษย์เมื่อ130,000ปีก่อนได้จากการค้นพบในครั้งนี้ได้ทำให้นักวิจัยได้คำตอบว่าแท้จริงแล้วมนุษย์ได้เดินทางมาถึงทวีปอเมริกามาก่อนแล้วเมื่อราว10,000 0ปีก่อน เนื่องจากหลักฐานที่พบจากซากช้างมาสโตดอนมีร่องรอยของการถูกทำร้ายด้วยสิวพร้อมด้วยรอยร้าวบริเวณกระดูกรวมไปถึงตัวอย่างจากไขกระดูกที่ตรวจพบอย่างไรก็ตามถ้าหากสมมติฐานของนักวิจัยเป็นเรื่องจริงก็มีคำถามที่ตามมาว่ามนุษย์สามารถเดินทางมาถึงทวีปอเมริกาเหนือเร็วถึงขนาดนี้ได้อย่างไรแต่ถ้าหากนั่นไม่ใช่บรรพบุรุษของมนุษย์ก็มีคำถาม,ามที่ตามมาอีกว่า ตกลงแล้วเป็นสปีชีส์สายพันธุ์ใดกันแน่ที่สามารถฆ่าช้างมัสโตดอนได้เรื่องที่ 2. สะพานยุคดึกดำบรรมีความเชื่อกันว่ามนุษย์กลุ่มแรกที่มาอาศัยอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือได้อพยพผ่านรอยต่อทางช่องแคบแบลริงระหว่างทวีปเอเชีย er และทวีปอเมริกาเมื่อราวสอง0 0ื่ปีซึ่งในขณะนั้นพื้นที่บริเวณดังกล่าวยังเชื่อกันว่ามีแผ่นดินเชื่อมต่อกัน จนทำให้ผู้คนและสัตว์สามารถเดินทางไปมาได้อย่างสะดวกทว่างานวิจัยจาก University of Copenhagen ได้ออกมาเผยสภาพแวดล้อมและสภาพภูมิศาสตร์ขณะนั้นบริเวณดังกล่าวไม่น่าจะมีผืนดินอย่างที่เราได้คาดคิดเอาไว้ในตอนแรกและต้องรอเวลาอีกหลายศตวตรรษต่อมากว่าที่มนุษย์จะเดินทางไปถึง ซึ่งทำให้นักวิทยาศาสตร์ตั้งข้อสงสัยว่ามนุษย์ที่อาศัยในทวีปอเมริกาเหนือในช่วงยุคน้ำแข็งพวกเขามาจากไหนกันแน่บางคนเชื่อว่าพวกเขาเดินทางข้ามทะเลมาถึงแม้จะมีหลักฐานเพียงน้อยนิดที่จะยืนยันถึงสมมติฐานการเดินเรือของมนุษย์ในยุคดึกดำบรรจนกระทั่งเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาบนเกาะครีตของกรีก นักโบราณนคดีได้ค้นพบกับเครื่องมือหินที่สามารถระบุอายุย้อนหลังกลับไปได้ถึง130,000ปีซึ่งทำให้เชื่อว่ามนุษย์นีแอนเดอร์ทัลหรือมนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์มีความรู้ด้านการเดินเรือมานานกว่าที่นักวิทยาศาสตร์คาดคะเนไว้นับพันปีกันเลยทีเดียวถัดมาเรื่องที่3เอลคราเอโกนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าทวีปแอฟริกาตะวันออกเป็นแหล่งกำเนิดของมนุษยชาติเมื่อ7ล้านปีก่อน เมื่อมนุษย์เริ่มพัฒนาการแยกจากสปีชีส์สายพันลิงและเริ่มขยายเผ่าพันธุ์ของตัวเองก่อนเดินทางกระจัดกระจายไปทั่วโลกแต่ทฤษฎีดังกล่าวถูกตั้งคำถามจากการค้นพบซากดึกดำบันจากสัตว์คล้ายลิงที่มีฟันเหมือนมนุษย์เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยชื่อของมันคือคราเอโกพิคัสเฟร b เบอรกหรือเอลคราเอกที่ถูกพบในประเทศกรีซและมีอายุย้อนหลังกลับไปได้ไกลถึง7.2ล้านปีเลยทีเดียว ซึ่งจากการค้นพบเจ้าเอลคราเอโกได้ทำให้นักวิทยาศาสตร์พบว่าบางทีจุดกำเนิดของสายพันธุ์มนุษย์น่าจะอยู่ที่แถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแทนที่จะเป็นทวีปแอฟริกาอย่างที่ได้เข้าใจกันในตอนแรกเนื่องจากลิงและโฮมินิดในยุคแรกถูกบังคับให้เดินทางขึ้นเหนือเพื่อหลบหนีจากสภาพแวดล้อมที่แปรปรวนและรุนแรงในทวีปแอฟริกาทางตอนเหนือในขณะนั้นซึ่งแน่นอนว่าการค้นพบในครั้งนี้ อาจทำให้เราต้องเปลี่ยนความคิดใหม่เกี่ยวกับต้นกำเนิดของเผ่าพันธุ์มนุษยชาติกันเลยทีเดียวถัดมาเรื่องที่4เจเบลอีฮุดในปีคศ2016ทีมนักวิทยาศาสตร์นานาชาติได้ตีพิมพ์รายงานที่มีรายละเอียดการค้นพบซากฟอสซิลโฮโมเซเปียนที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยรู้จักซึ่งสามารถย้อนเวลาถึงการมีตัวตนอยู่ของพวกมันได้ไกลถึง3 1 5 0 0 0ปีก่อน ซึ่งนานกว่านับแสนปีกว่าสายพันธุ์โฮโมโซเซเปียนที่เก่าแก่ที่สุดที่มนุษย์เคยรู้จักก่อนหน้านี้โดยนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบซากฟอสซิลของโฮโมโซเซเปียนที่เก่าแก่ที่สุดในถ้ำที่ถูกเรียกว่าเจเบลอีฮูดใกล้กับเมืองมาราคิชของประเทศโมโร็อกโกในทวีปแอฟริกาเหนือโดยเจ้าสิ่งมีชีวิตดังกล่าวมีใบหน้าคล้ายคลึงกับมนุษย์สมัยใหม่เพียงแต่มันจะมีคิ้วที่โหนกนูนกว่าและมีกระโหลกศีรษะที่ใหญ่กว่า และจากตำแหน่งที่ค้นพบได้ท้าทายความเชื่อว่ามนุษยชาติอาจมีต้นกำเนิดณแอฟริกาตะวันออกเมื่อราว200,000ปีก่อนซึ่งจากการค้นพบในครั้งนี้ได้ทำให้นักวิทยาศาสตร์ได้ข้อมูลที่น่าสนใจว่าบางทีสายพันธุ์โฮโมเซเปียนที่เรารู้จักน่าจะมีความเก่าแก่มากกว่าที่คาดคะเนเอาไว้และบางทีมนุษย์สายพันธุ์โฮโมเซเปียนน่าจะอพยพเคลื่อนย้ายถิ่นฐานไปทั่วทวีปแอฟริกาเมื่อราว300,000ปีก็เป็นได้ และสุดท้ายเรื่องที่5การวิวัฒนาการร่วมกันในปีคศ2016นักวิจัยจาก University of Oxford ได้รายงานว่าพวกเขาพบหลักฐานว่าลิงในยุคดึกดำบรรสามารถสร้างเครื่องหมายเครื่องมือเพื่อใช้ได้เองซึ่งนักวิจัยได้ระบุว่า พวกมันจงใจทุบหินเพื่อทำให้เกิดสะเก็ตที่แหลมคมขึ้นมาซึ่งเป็นเวลานานหลายปีมาแล้วที่นักวิจัยและนักโบราณในคดีได้กล่าวถึงกองหินโบราณที่มีลักษณะแตกร้าวคล้ายๆกันซึ่งในตอนแรกพวกเขาเชื่อว่ามันน่าจะเกิดจากฝีมือของมนุษย์ยุคดึกดำบรรแต่ผลการวิจัยฉบับใหม่ได้ชี้ชัดว่าการค้นพบซากโบราณที่สำคัญหลายรายการอาจถูกสร้างขึ้นจากลิงในยุคดึกดำบรรแทนที่จะเป็นมนุษย์ อย่างที่เราได้เข้าใจกันในตอนแรกซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวอาจย้อนเวลากลับไปได้นะับพันปีซึ่งมันได้ทําให้เกิดในยะที่น่าตกใจสําหรับประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเป็นไปได้หรือไม่ว่ามนุษย์ในยุคดึกดําบรร์ได้เรียนรู้วิธีการใช้เครื่องหมายเครื่องมือบางอย่างมาจากลิงหรือไม่ก็อาจจะเป็นลิงที่เรียนรู้วิธีการใช้เครื่องหมายเครื่องมือจากมนุษย์ในยุคนั้นและอาจเป็นไปได้ว่าพวกมันอาจกําลังวิวัฒนาการไล่ตามมนุษย์อยู่ก็เป็นได้ มนุษย์ถือกำเนิดที่แอฟริกาแล้วทำไมต้องเป็นแอฟริกาถ้าถามว่าบรรพบรุษของมนุษย์ถือกำเนิดขึ้นที่ไหนแน่นอนว่าเราก็ต้องตอบว่าทวีปแอฟริกาแต่สงสัยไหมครับว่าทำไมต้องเป็นทวีปแอฟริกาทำไมไม่เป็นทวีปอื่นละ่ะถ้าอ้างอิงจากหนังสือ The Descent of Man ของนักบรรพชีวินวิทยาชื่อดังอย่างชาญดาวินที่ตีพิมพ์ตั้งแต่ปี1871ดาวินให้ความเห็นว่า เป็นไปได้ที่แอฟริกาเป็นแหล่งกําเนิดของมนุษยชาติเพราะญาติที่ใกล้ชิดที่สุดของมนุษย์อย่างชิมแปนซีและกอริลลาต่างก็อาศัยอยู่ที่นั่นอย่างไรก็ตามดาวินตั้งข้อสังเกตว่าในทวีปยุโรปเองก็เคยเป็นที่อยู่ของลิงขนาดใหญ่ที่สูญพันธุ์ไปแล้วเช่นกันมันจึงอาจเป็นไปได้ไหมว่าบรรพบุพร,บรุษของมนุษย์อพยพจากยุโรปไปแอฟริกาสุดท้ายดาวินจึงสรุปเพียงแค่ว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่จะคาดเดาเรื่องนี้ พอถึงช่วงต้นศตวรรษที่20การค้นพบฟอสซิลโครงกระดูกข,ของมนุษย์หลากหลายสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลหรือโฮโมนีแอนเดอร์ทัลเอนซิสในยุโรปมนุษย์เชวาหรือโฮโมอีเรกตัสในอินโดนีเซียร,รวมถึงมนุษย์พิวดาวในอังกฤษที่ภายหลังถูกแฉว่าเป็นเรื่องหลอกลวงเลยทำให้เกิดทฤษฎีว่ามนุษย์ถือกำเนิดขึ้นในยุโรปหรือไม่ก็เอเชียกลายเป็นแนวคิดกระแสะหลักที่นักวิชาการเชื่อถือในตอนนั้น แต่กระแสหลักที่ว่านี้ก็ต้องสั่นคลอนในปี1924จากการค้นพบกะโหลกชิ้นหนึ่งในเหมืองหินแห่งหนึ่งใกล้กับเมืองตองในประเทศแอฟริกาใต้นักบรรพชีวินวิทยาชาวออสเตรเลียชื่อเรมอนดัสทำการตรวจสอบกะโหลกดังกล่าวโดยเขาพบว่ากะโหลกชิ้นนี้ลักษณะคล้ายกับกะโหลกของลิงแต่มีฟันแบบมนุษย์กะโหลกมีขนาดเล็กกว่ากะโหลกมนุษย์ไซส์ปกติจึงเชื่อว่าเจ้าของกะโหลกมีอายุราว3-4ปี เมื่อวัดขนาดสมองพบว่ามีขนาดเล็กกว่าสมองของมนุษย์ถึง1นึ่งในสแต่รูที่ฐานกะโหลกศีรษะหรือที่เรียกว่า foramen magnum บ่งชี้ว่าสิ่งมีชีวิตนี้เดินสองขาและยืนตัวตรงเหมือนกับมนุษย์ และมีชีวิตอยู่ที่แอฟริกาใต้เมื่อราวสองล้านปีที่แล้วการค้นพบนี้ทำให้เรมอนมั่นใจว่านี่คือบรรพบุรุษหรือสายพันธุ์ของมนุษย์ที่เก่าแก่ที่สุดในตอนนั้นเพราะต่อมาภายหลังค้นพบบพรรพบุรุษมนุษย์ที่เก่าแก่กว่านั้นโดยเขาตั้งชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าออสตราโลพิเทคัสแอฟริกานัสที่แปลว่าลิงทางใต้ของแอฟริกาและมีชื่อเล่นว่าตวงชายนี่คือเผ่าพันธุ์วานนอนที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ซึ่งอยู่ตรงกลางระหว่างแอนโทรพอยหรือสัตว์จำพวกลิงทั้งมีและไม่มีหางกับมนุษย์ข้อความบางส่วนจากวรารสารเนเจอร์ปี1925ทว่าการค้นพบของเรมอนกลับไม่ได้รับความน่าเชื่อถือจากนักวิชาการส่วนใหญ่เพราะพวกเขามองว่ากะโหลกนี้เป็นของลิงมากกว่าจะเป็นของมนุษย์จึงไม่ควรนับญาติกับมนุษย์ แถมบางคนยังมองว่าการตั้งชื่ออสตราลพิเทคัสแอฟริกานัสของเรมอนยังดูตลกเพราะมันคือการผสมระหว่างภาษาละตินกับกรีกแต่การค้นพบฟอสซิลมนุษย์โบราณที่มีอายุหลักล้านปีขึ้นไปอีกหลายแห่งในแอฟริกาตั้งแต่ทศวรรษ1,930ก็ทำให้ทฤษฎีที่ว่ามนุษย์มีจุดกำเนิดที่แอฟริกาได้รับความน่าเชื่อถือในท้ายที่สุด จนทำให้แอฟริกาถูกขนานนามว่า Cradle of h u m a n แมนไหรือจุดกำเนิดของมนุษยชาติทั้งหมดคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ขอบคุณข้อมูลจาก b l o g d i t c o m อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสาระคดีดีๆแบบนี้ครับ